ท่านประธาน ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวขวัญนภาเขียวสด วันนี้รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง เด็กคืออนาคตของชาติ ในยุคปัจจุบันผู้ใหญ่หลายคนกล่าวให้ความหวังความฝันกับเด็กไทยว่า เด็กก็คืออนาคตของชาติ แต่ในขณะเดียวกันกลับมีผู้ใหญ่จำนวนไม่น้อย กลับทำลายความหวัง ความฝัน อนาคตของชาติลงไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เด็กคือบุคคลที่มีวุฒิภาวะต่ำกว่า สิบแปด ปี เขาคือบุคคลที่ต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิพิเศษต่างๆ แต่ผู้ใหญ่หลายคนยังคงปลูกฝังความเชื่อที่ตนเชื่อ หรือผู้นำในยุคต่างๆ ต่างก็มีความหวังความฝันที่จะเห็นเด็กไทยโตไปข้างหน้าตามที่ตนเชื่อและคาดหวังเอาไว้ค่ะ ทว่าผู้ใหญ่เองก็คงหลงลืมไปว่า เด็กก็เติบโตมาตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนไป และจะแปลกตรงไหนคะที่เขาจะแสดงทัศนคติต่อโลกที่พวกเขาเองก็มีความเชื่อที่เป็นของตนเองค่ะ เด็กในสมัยนี้นะคะ มีความเชื่อตามเหตุและผลมากกว่า จึงกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ และกล้าที่จะพูด เขาเติบโตมา ไม่ใช่เพื่อจะอนุรักษ์วัฒนธรรมในเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้คงไว้ และต้องกลับเป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นให้ดีกว่าที่เกิดขึ้นมาค่ะ ทุกวันนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยเทคโนโลยี โลกก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และเมื่อโลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนไป สิ่งที่ผู้ใหญ่ควรมีก็คือการเปิดใจ เปลี่ยนทัศนคติใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ และจงปฏิบัติตนเป็นประสบการณ์ที่ดีให้ให้แก่เด็กและเยาวชน ไม่ใช่การออกคำสั่ง ไม่ใช่การชี้นำ แต่เป็นการช่วยชี้แนะแนวทางที่เหมาะสม เด็กควรมีโอกาสได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ เพื่อวางรากฐานที่ดี และเพื่อให้กล้า ต้นกล้าตัวน้อยๆนี้แข็งแรงและมั่นคง พอที่จะหยั่งรากแก้วลงลึกลงไปในดิน เพื่อให้อนาคตของเขาได้เติบโต เป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง มีความมั่นคงในตนเอง กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ และกล้าที่จะแสดงออกอย่างถูกต้องและเหมาะสม ผู้ใหญ่จึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเปิดโอกาสให้เด็กนะคะ สร้างโอกาสแห่งการเรียนรู้ให้กับเด็กยุคใหม่ เพื่อนำไทยไปสู่การพัฒนาผาสุกที่ยั่งยืนค่ะ ร่วมสร้างชาติสร้างโอกาสการเรียนรู้ นำไทยสู่อนาคตที่สดใส เพื่อพัฒนาเยาวชนให้ก้าวไกล สร้างชาติไทยให้รุ่งเรืองอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ